เอาละครับ <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Harvest Craft นะครับ เป็นเกมกึ่งกึ่งเอาชีวิตรอด แล้วก็กึ่งกึ่งจำลองสถานการณ์ด้วย เกมเกมนี้นะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดด้วยการปลูกผักคาบของทำอาหาร รวมไปถึงการหาตังค์เพื่อไปซื้อของด้วยพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นการจำลองชีวิตประจำวันของอ่าคนทำมาหากินน่ะ เข้าใจเปล่า และที่สำคัญก็คือเกมนี้มันเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ ซึ่งผมก็ได้ไปดู gameplay ของตัวเกมนี้มา ก็เกิดความสนใจ ก็เลยมาลองเล่นให้ดู เผื่อว่าจะมีคนสนใจอยากลองโหลดมาเล่นนะครับ เกมนี้ใช้สเปคไม่เยอะนะครับ สเปคคอมราคาหมื่นต้นๆ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆ สบายๆไปเลยโปรโมทฟรีไม่มีค่าโฆษณา หากใครสนใจอยากให้โปรโมทก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ร้อนตังอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อันดับแรกก็กด gameplay เข้าไปเลย แล้วเราก็มันจะมาสร้างห้องกด New Game เข้าไป สามารถสร้างได้หลายห้องด้วยนะ โอเค เราก็จะสร้างห้องใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าโหลดไม่ไม่มีปัญหาอะไรโหลดแป๊บเดียวปุ๊บ เข้าสู่ในตัวเกม ภาพก็จะดูแปลกๆหน่อยหน้าตาตัวละคร แล้วมันจะหันหนีกูไปไหนเนี่ย ให้กูดูหน้าหน่อยไม่ได้เหรอ เปิดมาก็จะมีบ้านให้ มีบ้านพร้อมกับ อันนี้คือโต๊ะเครื่องมือ ใช่หรือไม่ โอเค โต๊ะเครื่องมือ แถมของ แถมมีของให้ด้วย อันนี้ก็คือพวก อ๋อ พวกเมล็ดพืช หิน แล้วก็ไม้ โอเค ก่อนเลยแน่นอนว่าเราต้อง craft ของก่อน เราต้อง craft ขวาน craft pickaxe แล้วก็ craft ค้อน ตัวนี้ยัง craft ไม่ได้ เราต้องการอ่าไม้แผ่น แล้วก็ตะปูจำนวนหกอัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค เครื่องมือ craft มาแล้ว เอาเครื่องมือ ขวาน pickaxe กดตรงไหนอะ เอาเปลี่ยนภาษา เอาก็ไม่ได้อีก เอาแล้วเราจะเอาเครื่องมือจากไหนเนี่ย ว่าจะตัดต้นไม้ ว่าจะขุดหิน อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง ก็คือเครื่องมืออยู่ในตัวเราแล้ว เราสามารถเดินไปแล้วก็กด E เพื่อเฉาะได้ เลย
I need a tool to do that.
ฮะ คืออะไรนี่ อ๋อ เนี่ยเครื่องมือ โอเค เข้ามา อ๋อ แล้วก็กด E อ๋อ อุ้ย นี่มึงเป็นผู้หญิงจริงปะเนี่ย ทำไมแรงมึงเยอะจังวะ ดูดูอย่างกับแรงผู้ชายเนี่ย อ๋อ ด้านซ้ายบนมันมีบอก stamina ด้วยแหละ stamina เราเหลืออยู่ เก้าสิบสาม ส่วนด้านขวาบนนี่จะบอกจำนวนตังเวลาแล้วก็วัน อุ๊ยจ้ะไม่มีระบบหิวเหรอเกมนี้ มีแต่ระบบ stamina แต่ในอนาคตตัวเต็มก็ไม่รู้นะ อาจจะมีก็ได้ อ่ะเดี๋ยวขอขุดหินก่อน อุ้ย <laughs> จะกับแรงผู้ชาย ไม้ อ๋อ สามารถเก็บได้เลยถ้าเป็นไม้แบบนี้ ส่วนอันนี้กด E สับเขาให้ สับเขาให้ สับเข้าให้ได้ยางไม้ด้วยแฮะได้ยางไม้มาอันหนึ่ง สับเข้าให้สับเข้าให้ หุ่นไล่กา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแปลงผัก
I don't have any seeds to plant.
ต้องการซีด โอ้ดูท่าวิ่ง ย่าโอ้โดดได้โคตรไกลอ่ะวิ่งได้อย่างเร็วเลยนี่ ปลูกอะไรดีอ่ะกระเทียมไม่เอาไม่ชอบเอาเป็นมันฝรั่งแล้วก็แครอทเอ่อกระหล่ำปี หัวหอมแตงกวาอันนี้ถั่วลันเตา มะเขือ มะเขือคอม้า โอเคเดี๋ยวเหลือค่อยกลับมาเก็บ ชิวโหเด็ดการวิ่ง วิ่งอย่างไว เอ่อ ปลูก ปลูกไปเลยไม่ต้องเป็นห่วงปลูก ปลูก ปลูกอันนี้ก็ปลูกปลูกปลูก
I don't I don't have any seeds to plant.
อ้าวซีดไม่พอ ขาดอันนึงเดี๋ยวเอาซีดแป๊บ เราจะปลูกให้หมดทุกช่องเลย ชืบ อ่า เอานี่มา ชึบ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 ไป ตัวละครเราวิ่งไวมาก วิ่งแบบไม่เสีย stamina เลยหรือเปล่าวะน่ะ วิ่งมาเมื่อกี้ stamina ไม่ลดเลยนะ แล้วก็ลดน้ำนี่ไงน้ำ น้ำบาดาล
I need a tool to do that.
อ้าว ต้องการถัง ถังยังไม่ได้เลยนี่เออเราจะ craft ถังเดี๋ยวขอดูหน่อยนะต้องทำอะไรบ้าง เตาหลอมต้องใช้หินยี่สิบห้าไม้สองเตาหลอมเตาหลอมโอเคเดี๋ยวขอขุดหินแล้วก็ตัดไม้เพิ่มเติมสักครู่ ต้องการทำเตาหลอมแล้วก็ต้องใช้หินแล้วก็ไม้ อือหือ เฉาะเข้าให้ เฉาะลงไป ชึบแดดแรงหนูแรงมาจากไหนลูกตัวบางเชียวตัวบางอย่างกับตะเกียบอะ ดูขุดใช้แรงอย่างเยอะเลยนะกระดูกจะหักไหมเนี่ยลูก อันนี้คือเห็ดชึบมัชรูมห้า อุ้ยเก็บฝูงเดียวได้ห้าดอกเลยเหรอ เฉาะลงไป เฉาะลงไป อืมหินนี่เราเก็บไว้เยอะเลยแล้วกันนะหินเฉาะ เฉาะลงไปอีก โกรธแค้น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 ที่ยังโสด <laughs> ส่วนต้นไม้ก็จะฟันออกฟันออก ฉับลงไป stamina ลดลง stamina ลดลงไปเยอะมากเลยอ่ะจะเพิ่งหมดนะ stamina แล้วเราแล้วเราจะเติม stamina ยังไงเนี่ย stamina เราลดลงไปเยอะมากเลยนะ เฉาะหนึ่งทีเสีย stamina ไปหนึ่งไปหนึ่งอันคุ้มไหมเนี่ย อาจจะคุ้มก็ได้นะเฉาะ แฮ่โอเคน่าจะพอละ ชื่อชื่อชื่อโหตัวละครวิ่งไวชื่อชื่อชื่อ วิ่งอย่างไวแต่ว่า stamina ไม่ลดเลยนะเนี่ย โคตรดี อ่าเตาหลอมตรงนี้ ฮ่าฮ่า ต้องใช้อันนี้ coal craft coal โอ้ย craft อย่างนี้เลย เอาสักสิบ โอเค อันนี้การ์ดต้องใช้ อะไรอะ rail glass อันนี้ต้องใช้อ่า rail steel แร่ rail steel rail copper rail glass หาจากไหนล่ะเนี่ย อ๋อมันจะเจอละ อยู่หลังบ้านนี่เอง อ่าโอ้วิ่งไวเกิน <laughs> วิ่งไววิ่งไวเกินไปตามคนเรือไม่ทัน นี่ไง rail copper เฉาะเขาให้ ชึบไอหินก้อนหนึ่งจะได้กี่อันวะเนี่ย rail copper ได้หกเว้ย ได้หกส่วนนี้ก็คือ rail glass ใช่ไหม เอออันนี้ rail อันนี้อ๋อนี่คือ rail glass นี่ อันนี้คือ rail glass ได้ rail glass ได้กระจกละ ชุบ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  วิ่ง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 ไปวิ่งไปลูกเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เอาไว้ทำอาหารแฮ่ วิ่งไปวิ่งไปอุ้ยฝั่งนู้นมีแร่เยอะเลยว่ะ เห็นไหมแร่เต็มเลยฝั่งเนี้ยชึบชึบมาแล้วจ้า stamina เหลืออยู่สิบเก้า holy shit เดี๋ยวแป๊บนึงนะ stamina อย่าเพิ่งหมดนะลูก stamina หมดเราจะเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ย stamina อยู่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวขอเก็บแต่แร่เหล็กไปก่อนแล้วกันนะ เอาแต่แร่เหล็กไปก่อน เราจะเอาเหล็กมาทำตะปูไม่ใช่อะไร อื ม
I can't carry anymore.
โอ้โห มันบอกว่าอะไรนะ ของเต็มเหรอ อ๋อ น้ำหนักเกิน โอเค โอเค น้ำหนักเกิน เดี๋ยวเอาของกลับไปเก็บก่อน เฮ้ย สมจริงดีนะมีระบบน้ำหนักด้วยแฮะ กระเป๋าเรามันมีมีหลายช่องอยู่แต่ว่า อ่า ตัวละครเรามันมันเบาบางนะ แบกของได้ไม่เยอะ เราเผาได้เลยไหม ไม่ได้ อ่า copper ได้มาแค่ก้อนเดียว เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง อ่า ไม้ เก็บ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  เก็บไว้ไปก่อน ชึบชึบชึบเออว่ะหรือเข้าไปดูในบ้าน ในบ้านมีอะไรวะ นี่คือบ้านเรานะฮะ อ่า มีอันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น เตาผิง แต่ทำไมเตาผิงมันมันไม่มีปล่องไฟให้เราวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ มันไม่มีที่ก่อไฟให้เราอ่ะ มันจะปิดทึบทำไมเนี่ย ตรงนี้ อ๋อมีเตียง มีเก้าอี้ เตียงนอนได้ไหมเฮ้ย เตียงนอนได้เว้ย นอน good night หลับลึก แล้วก็ good morning ว้าว เฮ้ย การเพิ่ม stamina ก็คือการนอนนี่เอง โอเค สวยเลิศแตนแตนออกมา ฮะ เฮ้ย การนอนสามารถข้ามเวลาได้ด้วย เอาเรื่อง ว้าว ออกมานี่ ต่อไปเราจะ craft steel ก่อน หนึ่ง สอง สาม เอาได้สามก้อน อันนี้ก็ได้เท่านี้ เฮ้ยอ๋อ อ๋อ โอเค ไป เดี๋ยวไปฟาร์มของต่อ ก่อนที่ stamina เราจะหมด stamina เราลดไวมากเลยนะ เวลาขุดแร่เนี่ย อ่า เมื่อกี้เราไปขุดแร่อยู่ฝั่งนู้น เราก็จะไปฝั่งนู้นก่อน ต้นมงต้นไม้เดี๋ยวถางมาให้หมดเลยแล้วกัน เราจะเอาไปทำถ่าน เอาไว้เผาแร่ ฝั่งนี้เหมือนเจอ อ่า แร่ แร่ real copper นี่ไง แร่ real copper ฝั่งนี้ด้วย แล้วเก็บกลับไปด้วย ชึบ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 อ้าวไหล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  เฮ้ย ไหลด้วย มีการไหลด้วยนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ระบบฟิสิกส์อาจจะดูแปลกๆนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอตัวเต็มมา ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าวิจารณ์เยอะ นะ ก็เพิ่งเริ่มเกม ระระบบก็ยังโอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดนะ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ฉับเขาให้ อุ้ยกว้างอยู่เนี่ย เหมือนเหมือนเราอยู่บนเกาะอะไรสักอย่าง อุ้ยเกาะใหญ่ด้วยน่ะ มันเชื่อมต่อหากัน มีอีกไหมแถวนี้ ตามหาแร่เรียว แร่ real steel แร่เหล็ก เจอแต่ก้อนหินนะตอนนี้ ดูเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งอย่างไวแต่ว่า stamina ไม่ลดเลยอ่ะ เป็นนักวิ่งปะเนี่ย วิ่งไม่รู้จักเหนื่อยเลยอ่ะ ปกติถ้าวิ่งนะ ถ้าวิ่งในเกมอื่นมันจะเสีย stamina เร็วมาก แต่เกมนี้ไม่เสียนะฮะ ชึบชึบอ้าวทำไมเจอแต่ก้อนหินวะเนี่ย แร่อื่นไม่มีแล้วเหรอ อ่ะ แร่ real steel หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันจะเจอแร่ real glass กระจกกระจก นี่ไง โอ้นั่นก็มี เจอแล้วโอเค ชึบ เดี๋ยวเฉาะก่อน ชึบ นี่แน่ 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 โอ้ยก้อนได้สิบอันเลยว่ะ ได้เยอะมาก real copper เอามานี่ เฉาะ นี่ อือหือได้กี่ก้อน จะได้กี่ก้อน กี่ก้อนเอ้ย อันนี้ก็สิบก้อน อุ้ย ได้เยอะอยู่ อ่ะอันนี้ก็ real glass นี่ โอ้อุ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว ไหลลงมาเมื่อกี้ นึกว่าจะตายซะแล้ว ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เวลาเวลาในเกมนะ ไม่ใช่เวลาในชีวิตจริง อ๋อ นี่ไง แร่เหล็ก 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 ไอ้นั่นบ้านไข่วะน่ะ เราเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวขอขุดแร่เหล็กก่อน โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูดีกว่าบ้านใครวะ เข้าไปได้ไหมไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเขาไล่ยิงออกมาไม่เอานะในในทางเข้า โอ้ มันจะเป็นร้านอาหารปะเนี่ย มีใครอยู่ไหม อ้าว เจ้าของร้าน อ้าว เจ้าของร้านหายไปไหนวะ หรือว่ายังไม่เปิดเนี่ย เอ้า เจ้าของร้านหาย เฮ้ย เจ้าของร้านหายไปไหนวะ จะบ้า บ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ้าว แย่แล้วหลงทางบ้านแร่เหล็กเรายังไม่เจอเลยอ่ะ เจอก้อนเดียวเอง เดี๋ยวเลี้ยวการ์ดไว้ดีก่อน นี่ไงแร่เหล็ก เราเดินผ่านได้ไงนี่ อ๋อ เอา อ๋อ อึบอึบอึบโอ้ย แค่นี้มันก็ขึ้นไม่ได้เหรอวะ เอาก้อนนี้ก่อนก็ได้วะ แค่นี้ก็ขึ้นไม่ได้ปะโถเว้ย มันลื่นเลยขนาดนั้นน่ะ มันเป็นดินเหนียวเหรอ อืม ได้ห้าก้อน แต่มันได้น้อยจังวะ ชึบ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  เฮ้ย โอ้ต้องขึ้นเฉียงงี้เหรอ เออเฮ้ย ไอ้ที่ต่ำๆนะขึ้นไม่ได้เนาะ เพราะที่สูงขึ้นได้เฉย
I can't carry anymore.
อ่า
I can't carry anymore.
โอเค น้ำหนักเกินละ ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ได้แร่มาเยอะไหมเนี่ย แร่เหล็กได้มาสิบเอ้ยแร่เหล็กได้มา แร่เหล็กได้มาสิบหกก้อน ก็ได้ค่าคราฟก็จะได้แค่สาม ได้น้อยชะมัดเลยอ่ะ นี่ไงแร่เหล็กอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา บ้านเราอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้ปะเนี่ย ข้ามสะพาน โอ้ย ระหว่างทางก็มีแร่อยู่นี่หว่า เรียว copper ตรงนี้ด้วย อ๋อ นี่ไงแร่เหล็ก เอาอยู่หน้าบ้านเลยนี่ ทำไมเราไม่เห็นวะ อ้อมไปสักไกลเชียว เสร็จหรือยังนะ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที แต่ทำไมดูเหมือนมันจะเย็นแล้วอ่ะ <laughs> ฮะ ทำไมดูเหมือนมันมันจะเย็นแล้ววะ เออ เจ็บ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 เก็บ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  เหมือนจะเย็นแล้วเนาะ แต่เต็มหน้าเราสี่สิบแปด น่าจะเก็บได้หมดอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ฝั่งนู้นก็มีแร่ด้วย เดี๋ยวเอาขอเอาอยู่ใกล้ๆบ้านก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อะไรลอยตรงนู้นมันอ่ะ มันมันมันเห็นอะไรลอยสักอย่าง อ่า อาจจะบักบักหรือมั้งเนาะ บักบัก ถ้าเป็นบล็อกบล็อกก็จะหมา อีอี เฉาะเข้าไป อืม นี่แน่ นี่แน่ พังไปเลย เดี๋ยวต้นไม้เราตัดไปเลยแล้วกัน ยางไม้เอาไปทำอะไรวะ ยางไม้น่าจะเอาไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่งั้นมันคงไม่ drop มาให้หรอก ได้ยากไหมนะยางไม้ ต้นหนึ่งได้อันเดียวเองอะ ได้น้อยมาก เดี๋ยวไปเอาแร่ก่อน เดี๋ยวกลับไปเอาแร่เหล็กแป๊บ แร่เหล็กเราต้องการเยอะมาก เดี๋ยว เดี๋ยวแร่ real copper เราค่อยเอาก็ได้ เดี๋ยวขอเอาแร่เหล็กที่แถวนี้ซะก่อน ต้องการ ต้องการ เอาไปทำตะปู ตะปูน่าจะได้ใช้เยอะแน่นอน เฉาะเข้าไป แรงๆลูก ออกแรงหน่อย เออ ถ้ามันแร่เหล็กได้น้อยจังวะ ที่แร่ real copper ได้ทีละแปดละสิบแปลกแฮะ อืม เฉาะ อันนี้ก็ได้ก้อนหนึ่ง ว่าเราเฉาะอ้าย เหี้ยไหลเลยมึง ไหลยาวเลยไม่เอาไม่เอาแล้วขี้เกียจขึ้น เอออันนี้เห็ด ฝั่งนี้มีแร่เพิ่มไหมเนี่ย เจอแต่แร่เรียวการ์ด แร่อ่า มันจะเป็นทรายนั่นแหละเอาไปเผาเป็นกระจก อืม อืมได้สิบก้อน ได้มาโคตรเยอะเลย ฝั่งนี้ มีอะไรอีกหรือไม่ ใจเอ๋ อ้าว ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เราอ้อมมาไกลแล้วเนี่ยเอ๊ะ มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมรู้สึกว่ามันจะมันจะมืดแล้ววะ มันเป็นเวลาเป็นเวลาเย็นแล้ววะตอนเนี้ยมันเป็นเวลาพลบค่ำแล้วอ่ะแร่ก๊าซเรามีเยอะแล้วไม่ใช่เหรอวะ มีเท่าไหร่นะ น้ำหนักเราเหลือเยอะเปล่าใกล้ละใกล้จะเต็มแล้วน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักใกล้จะรับไม่ไหวละ เดี๋ยวขอหาแร่เหล็กก่อนสักครู่ เลี้ยวก๊าซเอาไว้ก่อนนี่กังหันลมไม่ทำอะไร อ๋อมีตาแก่ตัวนี้ด้วย สวัสดีครับลุง ลุง อ๋อ อ๋อ เอามาแลกของเนี่ยเอามาขายที่นี่เหรอเดี๋ยวต้องหาอ่าเราต้องเอาไปครับโอ้ยนี่ไงแร่เหล็ก แร่เหล็กจ้า เฮ้ย มันจะล่วงตายแล้ว ดีนะมันมีระบบเลือดอ้าว stamina เราใกล้หมดแล้วนี่หว่าลืมดู stamina เราอยู่สิบแล้วล่ะ เฉาะอ้าวเฉาะไม่โดนอีก อืม อืม มีอีกไหมแถวนี้ อีกสักก้อนหนึ่ง ก้อนเดียวพอเรากลับบ้าน เดี๋ยวการ์ดแมว มีอีกไหมครับมันจะเห็นอยู่แถวๆนี้นะไม่ใช่เหรอนี่ก็เรียวการ์ด เรียว copper อ้าว แล้วเราจะไปหาแร่เหล็กจากไหนเพิ่มวะเนี่ยเหล็กหมดเกาะแล้วเหรอ ไอ้ พุ่งทะยานไปลุงเจอแต่เรียว copper อ่ะเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวค่อยไปหา เดี๋ยวเรากลับไป craft ของดีกว่า ต้องการ craft ของเยอะเลยอะแร่ไอ้ก้อนหน้าบ้านเอาไปยังวะ เอาไปแล้วเนาะน่าจะเอาไปแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่ง ต้นไม้เกิดหรือยัง อ๋อเริ่มเกิดแล้วนี่ไง เริ่มเกิดแล้วเริ่มเกิดแล้ว แต่เราต้องการรดน้ำมันต้องรดน้ำไหมวะ รดอยู่ใช่ไหม เออเฮ้ย stamina ใกล้หมด ชึบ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  ได้เวลานอน stamina ก็จะหมดแล้วนอนสิครับรออะไร เอานอน good night โอเค Stamina ถ้าเรานอนก็จะได้แค่หนึ่งร้อย คงต้องกินข้าวมั้งเนี่ยถึงจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อุ้ย ชึบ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  เอาละ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่ง
I don't have I don't have all the required items.
อ้าวทานหมดเหรอ จึบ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  จึบไม้หมดด้วย <laughs> อ๋อไม้หมดด้วย ต่อไปเราจะทำอะไรอ่ะ อะไรที่มันทำตะปูได้วะ นี่ทำได้ไหมตะปู
I don't have all the required items.
อ่าไม่ได้ไม่ใช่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  เออ แต่ว่าต้องคราฟเครื่องมือออกมาดิ เครื่องอะไรที่มันใช้คราฟวะ อันนี้ไม่ใช่แน่ อันนี้ใช้ยางไม้ก็ไม่น่าใช่อีก อันนี้ก็ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นไม้ แล้วอันไหนที่มันใช้ทำตะปูวะทำตะปูยังไงอะตะปู อ๋อ นี่คือ map แล้วเนี่ย อ๋อ เราอยู่ตรงนี้ อุ้ยมี map ด้วยเว้ย เดี๋ยวขอ craft ของก่อนดีกว่า เราสามารถ craft นี้เลยได้หรือไม่ craft ไม่ได้อีก อันไหนมันใช้ทำตะปูปะ อันนี้เหรอ ต้องใช้แร่เพิ่มอีกหนึ่งอัน ผมว่าอันนี้แหละ ไอ้ grinder นี่แหละ น่าจะใช้ทำตะปู แต่ว่าของเรายังไม่พอ ของยังไม่พองั้นก็เก็บไว้ก่อน เราจะออกไปฟาร์มของสักนิดนึง ออกไปฟาร์มไม้ฟาร์มหินแล้วก็ฟาร์ม real copper กลับมาด้วย แต่แร่เหล็กไม่ค่อยเห็น ซึ่งแปลกมาก ที่แร่เหล็กไม่เห็นเนี่ย ตัดไม้ต่อไป ส่วนแร่ real copper น่าอยู่ ส่วนแร่ real copper นี่เห็นเยอะเลยนะ แต่ว่าแร่เหล็กนี่ไม่ค่อยเห็นละไอ real steel ไม่ค่อยเจอเลยแหละ ไม่รู้จะพอใช้ไหมนะ ไม่รู้ว่าหมดเกาะมันจะมีแค่นี้หรือเปล่า มันจะ drop ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไม่รู้อ่ะรู้ว่าต้องไปหาวะ มีธงมีถ้ำแถวนี้ไหม